ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอด duangpayakorn นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ชาวราศีมังกรเรามาดูตำแหน่งเรื่องของการเงิน รายรับรายได้ตำแหน่งที่สองคือกระดุมพระการเงินรายรับรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นรายรับรายได้ไม้เท้ามาอีกแล้วค่ะ ก็เป็นเรื่องของการวางแผน เป็นเรื่องของการจัดการ เป็นเรื่องของการเตรียมการ เป็นเรื่องของการติดเตรียมการบางสิ่งบางอย่าง และในมือมีลูกโลก เกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์เทคโนโลยีทุกรูปแบบ หรือเป็นการติดต่อแดนไกล เป็นการวางแผนตัวเองกับทิศทางต่างๆ ที่มันจะต้องลงมือทำหลังจากนี้ในช่วงครึ่งปีแรกคุณจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีออนไลน์ทุกรูปแบบ ให้เน้นเรื่องนี้นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องของรายจ่ายอยู่บ้างนะ ให้มั่นใจตัวเองบอกแล้วนะคะ เมื่อคุณมั่นใจในเรื่องการลงทุนด้านการเงิน หาข้อมูลเยอะๆ วางแผนเยอะๆ เปิดใจเรียนรู้อาจจะมีการลงทุนอะไรบางอย่างให้เราต้องต่อยอดต้องเพิ่มเติมแต่อาจารย์มองว่าเป็นการเงินหรือเป็นการต่อยอดในช่วงครึ่งปีแรกที่จะนำมาในเรื่องความสำเร็จช่วงกลางปีเลยนะคะ คือมิถุนายนต้นปีมาเนี่ยบอกเลยค่ะว่าวางแผนดีๆ มองการไกลดูทิศทางต่างๆในเรื่องของการงานให้ชัดเจน เพราะมันหมายถึงรายรับรายได้ก็จะมาจากช่องทางนั้นๆ รายจ่ายมีแต่เป็นการจ่ายเพื่อต่อยอดจ่ายเพื่อสร้างโอกาสจ่ายเพื่อเพิ่มเติมในเรื่องของช่องทางรายรับรายได้อะไรใหม่ๆ ให้ใครนะคะที่มีงานประจำอยู่ คุณอาจจะหารายได้เสริมเพิ่มเติม หรือใครที่กำลังมองหาในเรื่องของอาชีพใหม่ๆ รายรับใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ เป็นจังหวะที่ดีที่ต้นปีมาเนี่ยคุณจะได้ลงมือทำมั่นใจตัวเองเข้าไว้ค่ะ จะมีใครหยิบยื่นโอกาสมาให้แต่เรากังวลปิดกั้นกอดอก นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะไม่มั่นใจในตัวเองหรือกังวลกับสิ่งที่เป็นข้อเสนอโอกาสต่างๆที่มีคนหยิบยื่นถ้วยให้เห็นนะคะเนี่ยเป็นถ้วยหยิบยื่นมาจากมือปริศนาเลยนะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเปิดใจเป็นไงคะตำแหน่งความสำเร็จเช่นเดิมค่ะ มีความสำเร็จ มีทิศทางที่ดี มีความเติบโตก้าวหน้า อะไรก็ตามที่คิดที่ปรารถนา มีความสุขกายสบายใจ เรียกได้ว่าครึ่งปีมาเนี่ยในเรื่องของการเงินของคุณก็มีแนวโน้มที่ดี ถึงแม้ว่าเงินจะไม่ได้สะพัดฟู แต่กลางเดือนจะมีความกลางปีนะคะมิถุนายนจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น ในสิ่งที่ทำอาจจะเกี่ยวข้องคนในครอบครัวก็ได้นะคะ เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวคนสนิท เป็นเรื่องของการเงินที่มีความเกี่ยวข้องกันในการวิ่งเต้นติดต่อพูดคุยวางแผนลงมือทำบางอย่างร่วมกัน หากไม่ใช่คนในครอบครัวอาจจะเป็นคนสนิทนะลูกน้องหรือคนที่เราไว้วางใจเรียกได้ว่าตัวตนเป็นราชินีเหรียญปีนี้นะคะ ในครึ่งปีแรกเป็นปีแห่งการก่อโกยในเรื่องของการเงินที่จะพบช่องทางลู่ทางต่างๆอย่าลืมนะคะว่าต้องชัดเจนแล้วก็ตัดสินใจด้วยความรอบคอบ คุณอาจจะลงทุนเกี่ยวข้องกับเรื่องความสวยงามก็ได้นะคะ หรือเป็นเรื่องของอาหารเสริม อาหารกิน หรือเป็นเรื่องของแบบสิ่งที่เป็นเรื่องของความปรารถนาความต้องการของผู้คนที่คอยเติมเต็ม love คือสิ่งสวยงามหรือของหรูหราฟุ่มเฟือยปีนี้เป็นปีที่เราสามารถทำในด้านนี้ได้ อาหารการกินสิ่งของที่ใช้แล้วหมดไป เพื่อตอบสนองความต้องการให้มั่นใจตัวเองเข้าไว้ ทิศทางการเงินมองนะคะ แนวโน้ม กลางปีนะคะ มีความสำเร็จสมปรารถนา อะไรที่เราวางแผนไว้วิ่งเต้นไว้เปิดใจเรียนรู้และลงมือทำและทำตามแผนนะสำเร็จค่ะ นี่คือดวงชะตาของด้านการเงินในช่วงครึ่งปีแรกของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนค่ะ